หยุดพักร้อนกลับมาทำงานแล้ว
เออ
ครับ
เอาวันเกิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ได้ทำงานแล้ว
วันเกิดที่ผ่านมาก็ครบรอบ 29 ครับ ก็รู้สึกว่าค่อนข้างมีอายุมากขึ้นแล้ว
สะเทือนใจ
จะ 30 แล้วไงจะ
อืม
30 แล้วก็
นี่คุณอายุ30เหรอเนี่ย
ผม
29
ผมเพิ่งบอกว่าผม 29 ก็เป็นปีที่ดีครับผมก็อยู่กับเพื่อนๆอยู่กับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มีโอกาสได้ไปทำบุญกับแฟนคลับด้วยครับ ก็ไปปล่อยปลาตามที่เขาแชร์ใน Facebook 112 ตัว
อืม
ทำไมอ่ะเป็น
อืม
คุณพ่อบอกว่าให้ปล่อยแบบนี้
อ่า
ก็ไปปล่อยตาก็
อ๋อ
อนุโมทนาบุญทุกคนด้วยนะครับ
จริงๆที่เขาแชร์มามันมีความเชื่อยังไงบ้าง
ตัวปล่อยปลาเหรอครับ
112 ตัวเออใครละ
ผมก็ไม่แน่ใจเขาแค่บอกว่าให้ปล่อยปลาอะไรก็ได้112ตัวปีนี้
อ่า
แล้วก็แบบว่าให้อธิษฐานว่าเรื่องที่ไม่ดีหรืออะไรก็ให้ไปกับปลาแล้วก็แบบขอให้แบบใส่นะเอาแบบว่าสิ่งที่ดีๆเข้ามาในปีนี้ครับผมขอให้เฮงๆครับ
เออแล้วเลข29ของเรามันจะเป็นยังไงฮะ
เราตั้งใจ
คลิป
29เป็นเลขมงคลไหมฮะ
เออ
เป็น
เออ
เราจะใช้ชีวิตใน่ชีวิตหลักเลขสองเรายังไงบ้าง
ใช
<laughs> เราจะเป็น29ที่ยิ่งใหญ่
เออ
แต่29ที่ผ่านมามันก็ดูร่ำรวยดูแบบเป็นเสี่ยเลยนะ
จะเป็น โอ้ยไม่เลยไม่เลยก็จริงๆต้องบอกว่า 28ไป29เนี่ยเป็นช่วงชีวิตที่ทำงานหนักหนักที่สุดในชีวิตแล้วแล้วก็
อืม
ทำธุรกิจหลายอย่างเลยเหมือนกันก็หวังว่า 29 นี้จะสบายมากขึ้นนะผมแล้วก็อะไรหลายๆอย่างลงตัวมากขึ้นครับ
เรียกเสี่ยอินได้ยัง
ครับเรียกน้องอินเนี่ยครับเรียกน้องอิ
โอ้
โอ้
นเนี่ยครับ
ไม่อยากเป็นเสี่ย
โห
ไม่เป็นเสือครับผม
ที่อินบอกว่ามันหนักมันหนักยังไงบ้างชีวิต
เออ
ก็ด้วยความที่เราทำธุรกิจหลาย part นะครับก็มีทั้งแบบว่าร้านอาหารมีทั้งโครงการมีทั้งของที่บ้านแล้วก็ของนักแสดงด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะหนักในเรื่องของแบบการเปลี่ยนโหมดหน่อยบางวันเราแบบว่าเป็นนักแสดงบางวันเราเป็นผู้บริหารเนี่ย
อืม
ก็ shift นิดหน่อย
80 80 90% นี่คือเป็นใน part ธุรกิจเหรอ
จริงๆ 80% นะอินอยู่ใน part ธุรกิจซะเยอะใช่แล้วก็แบบออกมาเป็นนักแสดงแต่ปีนี้จะได้เห็นเยอะขึ้นครับผมว่าเพราะว่าก็จะเริ่มถ่ายซีรีส์แล้วด้วย
เออทำไมกลัว
อ่ะพี่ถามจริงๆมันเหนื่อยไหมหรือว่ามันไม่เหนื่อยหรอเพราะเราเป็นคน alert
เหนื่อยแต่ก็สนุกครับคือเป็นสิ่งที่เราตั้งใจเลือกเองก็รู้สึกว่าเหนื่อยแต่ก็เต็มที่กับมันแล้วก็สนุกสนานคือทุกครั้งที่เราทำอะไรออกมาแล้วมีคนชอบอย่างเช่นสมมติออกเมนูใหม่ๆแล้วอะไรใหม่ๆแล้วมีคนชอบคนติดตามเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแบบกำลังใจที่ดีสำหรับเราในการทำธุรกิจต่อไป
อืม
อย่างพอคนเห็นเราทำเยอะๆหลายคนเลยแซวว่าทำไมคุณหนุ่มต้องสู้ชีวิตขนาดนี้ทั้งๆที่รู้สึกว่ามันไม่ต้องทำเยอะขนาดนี้ก็ได้
ถ้าเลือกได้ผมก็อยากเกิดทัพพีทองมาเกิดครับ
แล้วพวกพี่ล่ะ
จริง
เออแล้วพวกพี่ล่ะ
จริง จริงๆ ก็ สู้ชีวิตเหรอก็
อืม
ผมว่ามันเป็นความชอบมากกว่าผมชอบผมหยุดไม่ได้อะเพราะผมทำอะไรออกมาใหม่ๆแล้วก็อย่างที่บอกได้รับผลตอบรับที่ดีก็ต้องขอบคุณแบบว่าลูกค้าทุกๆท่านแฟนคลับทุกๆคนที่แบบว่าคอยสนับสนุนแล้วก็คอยติดตามธุรกิจต่างๆของเราด้วย
เอาไม่งั้น 28อะไรสำเร็จไปแล้วบ้าง
28นะครับก็
ที่ผ่านมา
เราเปิดสาขาใหม่Holiday Pastry ก็เปิดสาขาที่ Central World ครับ
อืม
ค่ะของ Airtime เนาะ
มีอะไรอีกอ่ะ
ก็มีร้านอย่างที่บอกครับเป็นร้านอาหารแล้วก็ร้านขนมอะไร pastry ใช่ไหมครับเฮหมูกระทะก็ครบรอบ1 ปีแล้ว แล้วก็ลูกค้าน่ารักมากคือลูกค้าเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเลย แล้วก็มี community mall ครับชื่อ Hours ครับผมแล้วก็อยู่กับแกรมมี่ก็กำลังจะมีซีรีส์เรื่องใหม่ครับผม
29ตั้งเป้ายังไงบ้างชีวิต
29ไม่ได้ตั้งเป้าครับ29จริงๆ ปีนี้เป็นปีที่ตั้งใจจะทำงานในวงการให้เต็มที่ แล้วก็จะกลับมาให้ทุกคนเห็นหน้ามากขึ้น เพราะว่าก็
ขวัญให้ตัวเองไหม
ไม่มี
ไม่ตั้งใจซื้ออะไรเป็นเปย์ตัวเองหน่อยเหรอ
เป็นคน เฉยเฉยเป็นคนเฉยเฉยอ่ะเป็นคนแบบว่าวันเกิดก็ขอแค่ให้แบบว่าทุกคนได้อยู่ด้วยกันก็
เป็นคนเฉย
happy แล้วครับ
หรือรอคนเปย์
ๆเออ
มีแต่เราไปเปย์เขาน่ะสิครับ
โอ้ย
ว้าย
นี่ระดับนี้ต้องเปย์เขาอีกเหรอเปย์ใคร
เรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ใจครับผม
เออ
เหนื่อยแล้วไปไม่รู้
ยังมี ในชีวิตนี้ยังมีอะไรที่อินต้องการและอยากได้อีกไหม
ถ้าต้องการตอนนี้ต้องการสุขภาพ เพราะว่าตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาผมไปผ่าตัดซีสต์มาใช่ไหมครับ
เออ
แล้วหลังจากนั้นนะผมยังไม่ดีเลยคือก็ยังแบบว่าเข้าออกโรงพยาบาลอยู่เรื่อยๆอยู่
ยังนอยอยู่
ตร
สรุปซีต้องตรงนั้นคือต้องผ่าออกเหรอคุณ
งหน้า ผ่าแล้วก็ยังเหลืออยู่ด้วยครับผมก็ต้องไปอาจจะต้องไปผ่าอีกรอบหนึ่งแล้วก็สุขภาพไม่แน่ใจเป็นอะไรก็
อ่าอ่าอ่า เออ
อืม
แบบว่าค่อนข้างแบบเข้าออกโรงพยาบาลบ่อยก็เนี่ยเดี๋ยวคิดว่าถ้ามีคิวก็จะเริ่มไป check up ร่างกายแบบจริงจังแล้วว่าแบบเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ทำไมมันยังต้องผ่าซ้ำอีก
อืม
คุณหมอให้เหตุผลว่า
คือเหมือนหมายถึงว่ามันพออินจับไปแล้วมันยังนูนอยู่ครับ ก็เลยแบบไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแบบนี้คือแบบหายแล้วหรือยัง
อ่า แล้วผลตรวจชิ้นเนื้อคุณหมอว่าไง
อู้ใหญ่มากครับตอนแรกหมอคิดว่าแค่แบบแค่นี้แต่ออกมาเขาบอกว่าเท่าข้อนิ้วก้อยอ่ะแล้วก็ตอนผ่าพอดีว่ามันไปเจอเส้นเลือดดำเขาก็เลยต้องผ่าแบบอ้อมอ้อมเส้นเลือดดำเนี่ยครับก็เลยกลายเป็นแบบหน้าบวมตอนจริงๆแล้วออกอีเวนต์ก็มีช่วงหนึ่งที่เอา
อืม
อืม
พลาสเตอร์ปิดไว้เหมือนกัน
หมอบอกว่าถ้าไม่ผ่ามันจะอันตราย
ถ้าไม่ผ่าก็เป็นอย่างนั้นเลย มันก็จะกลายเป็นแบบว่าปูดๆออกมาใช่ครับ
อืมจริงๆเรากังวลมันมากไหมหรือว่าคุณหมอบอกว่ามันน่ากลัวแค่ไหน
เกรงไหมว่ามันจะกลาย
ไม่ ไม่น่ากลัวแต่ว่าหมอบอกส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยขึ้นที่หน้ากัน ส่วนใหญ่ชิ้นเนื้อก็จะขึ้นแบบว่า ถ้าผู้หญิงก็ในหน้าอกเยอะ หรือว่าแบบตามตัวอย่างเงี้ยขึ้นที่หน้าก็น้อยเคสมากๆที่จะมาขึ้นที่หน้า
แต่ก้อนนั้นก็คือเป็นชิ้นเนื้อที่
เป็นชิ้นเนื้อเลย
ไม่มีผลเสีย
ไม่อันตราย
อ๋อไม่มีอะไร
ไม่
หาย
ใช่เป็นซีสต์เฉยๆใช่ครับ
ได้ชิ้นร้าย ซึ่งถ้าไม่ผ่าตัดมันได้ไหมหรือว่าไม่ได้
ไม่ผ่าตัดมันจะกลาย
เออ
เป็น
มัน
บวม
ปูด
บวม
มันนะ
ปูดออกมาใช่
อ๋อแล้วตอนนี้ก็คือจะต้องรอผ่าตัดอีกรอบนึงหรือว่า
อันนี้ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปหาคุณหมออีกรอบหนึ่งเหมือนกันครับ
อย่างช่วงนั้นที่เราเป็นเสียความมั่นใจไปเลยไหมคุณอิน
ก็ไม่นะแต่ผมแค่แบบว่าก็แอบเซ็งนิดนึงคือรู้สึกว่าสมมุติถ้าเป็นแบบตรงอื่นที่ยังอยู่ในเสื้อผ้าได้อย่างเงี้
อืม
ไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย
ยผมก็ยังไม่ต้องรีบไงฮะแล้วตอนนั้นก็ตอนนั้นตอนแรกจะเปิดกล้องเราด้วยแล้วก็แบบก็เลยต้องไปผ่าตัดก่อนแต่โชคดีที่ว่าเลื่อนมาก่อน
พักฟื้นนานไหมคะ
สักประมาณ2 สัปดาห์ครับที่ค่อยๆยุบเข้าไปครับ
ต้อง follow หมออีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่ครับ
ใช่ครับก็เนี่ยครับเดี๋ยวหาเวลาว่างก็จะไปทั้งตรวจสุขภาพแล้วก็ไป follow ตรงนี้ด้วยครับ
มีอาการอื่นที่ยังกังวลอีกไหม
จริงๆเยอะมากนะช่วงเนี้ยแบบว่าเหมือนเป็นหวัดบ่อยผมเพิ่งเป็น <laughs> ไข้หวัดใหญ่ไป
อืม
อะครับผมแล้วเราไปเที่ยวมาก็กินยาแก้อักเสบหมดไป2แผงอะครับตอนไปปีใหม่
อ่ะผมไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นอะ
มันไม่ปกติหนึ่งแผงมันต้องหาย
ใช่
มันไม่หายผมก็เลยต้องเบิ้ล2แผง
อื
อ๋อนึกว่าได้ยินไป200,000
ม
สองแผงครับผม
สองแผง
200,000หมดตัวนะครับ
<laughs>
ใช่ครับถ้าเกิดมีแบบขอของขวัญวันเกิดปีนี้ได้ก็คงขอให้สุขภาพแข็งแรง
อืมแต่คุณก็ดูแบบว่าหุ่นคุณ
ผมเริ่มแล้ว
อันนี้คือเป็น
มันฟิตขึ้น
เขินอ่ะ
ผลมาจากสุขภาพด้วยป่ะว่าเราต้องเข้าฟิตเนสฟิตร่างกาย
กว่าเดิมนะคุณยังไง
จริงๆแล้วที่ตั้งใจเริ่มออกกำลังกายเยอะขึ้นเพราะว่าซีรีส์ครับก็เร็วๆนี้ครับผมก็ซีรีส์วันดีวิทยากับพี่เกรทก็กำลังจะเริ่มถ่ายแล้วแล้วก็ ในเรื่องก็คือยังไงนะฮะ
เออแม่กัน
ในเรื่อง
เซ็กซี่
ที่ฟิตหุ่นเพราะว่าอยากเป็นอินเกรดใช่ไหม
ค่อนข้าง ผมเป็นอินเกรทอยู่แล้วผมไม่ต้องพยายามอยากเป็น
เออ
ไม่แต่ทุกคนยัดเยียดให้
เป็นเกรดอินไง
มันเป็นเกรดอินไง
จริงเหรอผมไม่รู้ผมไม่รับความเห็นต่าง
เออ
คือจริงๆในบทอ่ะเขาเขียนไว้แล้วว่าผมคือนายแพทย์ที่เซ็กซี่ที่สุดในโรงพยาบาล
แล้วแต่เขาก็เป็นนัก
ตายแล้ว
มวยนักมวย
มวยที่แบบ
ก็เราก็ดูดีทั้งคู่ได้เนี่ยฮะ
หรอ
ถูกไหม
เดี๋ยวค่อยรอเขามาตอบเราดูแลตัวเองยังไงบ้างเพราะหลายคนก็ไปโฟกัสที่นอกจากผิวแล้วเรื่อง
ครับ
ความเซ็กซี่
ความซิกแพคความซิกแพคความ
ตอนนี้เริ่มรู้สึกโป๊
โอ้แหมรู้สึก
กล้าม
ไม่ใส่ให้รู้สึกโป๊เหรอ
โป๊แต่รูปที่ลง
รูปในไอจีไม่โป๊เลยค่ะคุณ
อ่า อ๋ออันนั้นก็ว่ากัน
เออ
อ๋อ
<laughs> ก็ดูแลตัวค่อนข้างเยอะมากครับอย่างแบบผมก็จะจัดตารางมา
เออ
train ก็มีเทรนเนอร์ด้วยแล้วก็จัดตาราง train ตอนนี้สัปดาห์4วัน
อืม
ใช่ค่อนข้างเยอะเลย
มีเป้าหมายไหมว่าต้องแบบเป็นลอนแบบ ยิ่งใหญ่อลังการ
ใช่ใช่ใช่ผมก็คุยกับพี่เกดอยู่คือพอมีเพื่อนออกกำลังกายอ่ะแล้วก็จะมีการแบบบลัฟกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ เออเออ เหรอ เริ่มเริ่มโชว์กันแล้วเหรอ
ติด
โอ้ยเราแข่งกันตลอดแล้วครับ
แล้ว feedback มันแตกแตนไหมคะคุณ
<laughs>
เป็นยังไงบ้างครับต้องถามทางนี้นะครับ
อื ม
อ่ะมาแล้วมาแล้วเปิดตัวเปิดตัว
ต้องคุยต้องมาถามคุณดิเออ
ตอนนี้เลยเหรอตอนนี้เลยเหรอ
เอ้าอย่างนี้เลยเหรอ ยัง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 
ยัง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 
ยัง ยังไง
ก็
ใกล้หมดแล้ว
หมอแล้ว
เรียกว่าเอาไปดูเต็มๆในซีรีส์ละกันครับ
เออ
เออ